แต่ก่อนเป็นไฮ่เป็นนาก็เอาเอารถอีสมเฮานี่แหละส้น เฮ็ดเป็นสาเฮ็ดเป็นอันนี้เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
อืม
เพราะว่าเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นมันก็ มันได้ปีละเทื่อเนาะเฮ็ดนาเนาะครับตอนนี้เฮาได้คู่มือคู่มือมันก็ร่วมร่วมร่วมกันจังซี่นะมันก็
อืม
เป็นสิ่งที่ดีในครอบครัวนะครับเป็นลูกจ้างเขา ก็เลยคิดว่าอายุมันหลายแล้วโอ้เซาเป็นลูกจ้างคนก็น่ามันเป็นลูกจ้างเจ้าของก็น่าเทิงมาการเกษตรนำนะครับเฮาเพาะพันธุ์เองเฮ็ดเองมันเฮาบ่ต้องไปซื้อเขานะครับอยากกินอิหยังอยากกินกบกินเขียดอยากกินอิหยังเฮาเฮาก็ได้กินทุกอย่างสินะครับบ่ต้องไปตลาดยาก
อืม ค่ะ
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใด ใส่นวลนวลเออเออเออ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ ยลั่นนา
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เจอกันอีกแล้วค่ะกับผู้จัดการแม่คนสวยคนเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะบ่พลาดอีกค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กะเอาสวนสวยๆงามๆค่ะมาฝากพี่น้องอีกแล้วค่ะ <laughs> พิกัดมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะอยู่บ้านโคกพัฒนาค่ะตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพี่น้องคะสวนนี้เป็นสวนของคุณพ่อบุญมีนะคะค่าแพงค่ะ สวนนี้เพิ่นแบ่งพื้นนานะคะมาเฮ็ดผสมผสานค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปคุยกับคุณพ่อค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่เนาะคือ เฮ็ดได้งามแท้เนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ ผุนมีสะพานพร้อมคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อคะได้บรรยากาศแห้งค่ะ
ครับครับสวัสดีบรรยากาศ
โอ้อันนี้ก็เถียงกลางหน้าเนาะค่ะเนาะ
ครับมีเถียงกลางนาพอได้ได้เก็บปูเก็บปลานะครับ
โอ้เฮ็ดดีแห้งเอาให้พี่น้องเมืองมุมยาวมุมกว้างนิดนึง
ครับ
อ๋อสะพานนี่ก็เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดด้วยไม้ไผ่เนาะค่ะพ่อ
ไม้ไผ่ครับไม้ไผ่สังไผ่บ้านเฮานี่แหละครับ
โอ้บ่โละบ่บ่อันนี้เนาะ
บ่แข็งแรงแข็งแรงครับ <laughs> ติดต่อกันเพราะฝังลึกอยู่
โอเค อ่ะขึ้นมาแล้วอ่ะ
ครับ
พ่อบุญมีเนาะค่ะเนาะ
ครับมันมีขาแพง
ค่ะพ่อคะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาชมสวนค่ะ
ครับผม
พ่อคะพื้นที่อยู่นี่มีจักไร่ค่ะพ่อ
ทั้งหมดที่หน้ามันสิบสิบห้าไร่ครับสิบห้าไร่แต่ว่าแบ่งเฮ็ดการเกษตรก็อยู่ประมาณสี่ไร่นะครับ
โอ้เป็นแต่กี้เป็นผืนนาเบิดเลย
เป็นไร่นาธรรมดานะครับ
เอามีความคิดจังใดคือได้แบ่งมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะพ่อ
เป็นไร่นา เอ อ มันคิดดูแล้วครับไอ้ที่ว่าการเกษตรนี่คิดคิดมาตั้งแต่ไหนแล้วว่าจะ ต้องต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้จังซี่นะครับคือความความคิดไว้ในใจนะ ที่เฮ็ดจังซี่ทรงนี้นะ
อืมค่ะ
เพราะว่า แต่ก่อนเป็นไร่เป็นนาก็เอาเอารถอีสมเฮานี่แหละส้น เฮ็ดเป็นสาเฮ็ดเป็นอันนี้เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
อืม
ก็บ่ทันได้ บ่ทันได้สมบูรณ์แบบดอก บ่ทันได้ที่ว่าความหวังไว้บ่ทันได้บ่ทันได้ตามหยังก็ตามเป้าหมายนะ
โอ้ค่ะ
เพิ่งเพิ่งเฮ็ดเพิ่งเพิ่งเฮ็ดปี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 ที่สองนะครับ
ปีที่สองเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ มันก็ยังค่อยค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อ เอาตอนแรกตัดสินใจแบ่งพื้นนานี่ตั้งเป้าหมายว่าจั่งใดแหน่ค่ะพ่อ
ตั้งเป้าหมายก็คือก็คือว่าสิเฮ็ด จะปลูกพร้าวอันดับแรก ปลูกพร้าวลงพร้าวไว้เพื่อเจ้าของเฒ่าเจ้าของแก่นะครับ
อืม ค่ะ
ว่าเฒ่ามาเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่ได้จังซี่นะก็พอได้ ขายบักพร้าวแหน่ ขายนั่นขายนี่แหน่นะพอได้เลี้ยงเจ้าของไปยามเฒ่าแก่จังซี่นะครับ
อืม
ก็แต่บักพร้าวมันเป็นราคาเนาะหน่วยละ เจ็ดบาทห้าบาทจังซี่นะก็เลยอยากปลูกพร้าวลองเบิ่งนะครับ
ค่ะ
ก็เลยปลูก ประมาณห้าสิบต้นนะปีแรกครับห้าสิบต้น
โอ้ลงบักพร้าวก่อนเลยห้าสิบต้น
ครับ ครับอันดับแรกห้าสิบต้น ก็กับต่อมาก็ปีสองมาก็เริ่มขยายออกไปทั้งทั้งทั้งแดนครับ
ค่ะ
เป็น สามสิบต้นกับสี่สิบต้นแหละครับ
โอ
ก็เป็นเจ็ดสิบแปดสิบต้นนะรวมมาเบิดครับมะพร้าวส่วนส่วนมะพร้าวครับ
้ ค่ะ
ปลาลูกนี่เป็นปลาร่วมครับปลาไอ้น้องน้องเป็นปลาร่วม
ปลานี่เลิกจักเม็ดค่ะพ่อนี่
บ่เลิกเลยครับมันมันเป็นไร่นานะครับแต่มันจะเลิกในช่วงช่วงนี้ช่วงช่วงสีเพชรสาหน่อยนี่
ใช่ค่ะนี่นี่บ่ค่ะ
นี่โซนโซนนี่แหละข้างเถียงนานี่
โอ้ส้นส้นท่านจะจะเลือก
ครับเพราะว่าจะดูดดูดน้ำปุ๊บน้ำก็สิไหลปลาก็สิร่วมกันอย่างนั้นนะครับมันมัน มันจะเอาง่าย
อ๋ออ๋อหมายหมายถึงว่าตรงนี้เป็นเป็นคะน้าบ่ค่ะนี่
เป็นไร่นาธรรมดานะครับ
โอ้แสดงว่าบ่ลึกที่สันค่ะ
บ่ครับบ่ครับ
เอาบัดนี้ยามหน้าหน้ามาเฮาจะเฮาจะดำนาบ่ค่ะพ่อทั้งโซนทั้งนั้น
พี่กายนี่ดำอยู่ครับมันดำบ่ได้ดำได้อยู่แต่ว่ามันปลากินเบิดนะครับก็เลยก็เลยเอาเป็นเลี้ยงปลาไปซักก็เลยว่า
ปลากินเบิด
<laughs> ปลากินเบิดปลากินอันปลานิ่นปลายังกินใบนะครับ
อ๋อแสดงว่าปลาหลายกว่าคนกินเลยนี่
นี่
กินปลากินบ่ทัน
พวกปลากินพืชพวกปลากินพืชครับ
ค่ะ
มันกินกินพวกห่วงเขามันออกมามันก็กินห่วงเขาห่วงน้ำเลยนะครับ
อืม อู้ปลาปลาดุกนี่ได้จักเดือนค่ะพ่อนี่
ได้สองเดือนนะครับสองเดือน นิดๆตั้งแต่สิบมือนี่นะ
อู้สองเดือน บัดนี้พ่อคะอันปลานี่เฮาได้จำหน่ายแน่บ่ค่ะพ่อ
กะ กะ จำหน่ายไป กับบ่หลายๆหรอกครับเพื่อว่าจะให้มันให้มันใหญ่ก่อนนะจึงจึงสิจำหน่ายทีเดียวเลยนะ
อืม
ความคิดไว้
ปกติเฮาเลี้ยงจักเดือนค่ะพ่อเฮาค่อยสิได้ขาย
ก็ ปลาดุกก็อยู่ประมาณสามเดือนขายได้แต่ว่ามันก็บ่เต็มที่ปานใดครับ
อื
อยากที่จริงก็ประมาณสี่เดือนสี่เดือนโอเคเลย
ม ค่ะ
เจ็ดตัวโลแปดตัวโลเสียนะ
ค่ะพ่อ
ใส่ใส่ของมันจะได้อยู่ประมาณนั้นนะครับ
อืมเอาพ่อคะทั้งหมดในสวนนี่มีประมาณจะจักบ่อค่ะพ่อ
ก็โซนนั้นก็สิเป็นพวกปลานิ่นครับปลานิ่นปลานิ่นก็สิเฮ็ดบ่อกักไว้ กักไว้เป็นบ่อกบบ่อ ปลาปากเนี่ยนะมันกักไว้มันก็หั่นได้เฮ็ดสมบูรณ์แบบดอกก็ลองเบิ่งก่อนนะลองกักไว้เลี้ยงเบิ่งว่ามันสิออกลูกแพร่ลูกบ่นะออกลูกบ่นะ
โอ้ค่ะพ่อ
จึงเสียมาใส่บ่ออนุบาลนี่ความคิดนะ
โอ้อันนี้ไปคือเตรียมไว้คิดว่าจะเป็นบ่ออนุบาล
ครับครับ ครับมันออกลูกมากก็สิเอามาขังมันนี่ก่อนให้มันใหญ่ก่อนนะจังสิเริ่มปล่อยใส่สาใส่ความคิดนะครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ก็
เอาพ่อคะพาไปเมืองโซนด่านทั้งผุนแน่ใดบ่จ้ะพ่อ
ได้ครับได้ครับ
อ่าป้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเมืองโซนทั้งผุนเนาะค่ะแน่เมืองไกลๆมีหลายบ่อแห้งค่ะพ่อ
ตัวนี้ก็เป็นกบ <laughs> กบไปเป็นเป็นตัวพ่อพันธุ์กบ
เอากบบ่ค่ะนี่
พ่อพันธุ์ตัวผู้ครับ
อุ้ย โอ้ตัวนี้เป็นตัวผู้บ่ค่ะ
ครับครับตัวผู้
เอา
บัวหลายประมาณห้าสิบกว่าตัวหกสิบตัวนะครับ
อืมตัวผู้ตัวแม่เขาก็แยกกันไว้
แยกกันแบบพอพอถึงหนาฤดูมันก็ค่อยค่อยมาผสมพันธุ์กัน
ค่ะพ่อ
<laughs> ตัวผลจะเป็น ไอ ตัวเมีย
ค่ะ
บ่
เอาพ่อคะตอนบุกเบิกโซนด้านนี้แรกๆเลยนี่ลงทุนจักบาทค่ะพ่อ
เออที่ ที่ขุดสาขุดนี่บ่ครับ
ค่ะ
ก็ที่แรกก็ เบิดประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทที่เฮ็ดคลองรอบรอบปลูกเผานะครับ มันก็
อืม
ก็ใส่ บ่หลายหรอกครับเงินก็ดีแต่มันก็เฮ็ดเป็นชั่วโมงนะครับมันก็ชั่วโมงละพันพันกว่าบาทพันห้า
ค่ะ
แมคโครมาจก
โอ้เอาแมคโครจกเลยบ่ค่ะพ่อ
ครับจกจกคลองน้ำว่าอาศัยว่าจะเลี้ยงปลาน้ำนะครับ
โอ
จะเป็นคลองทั้งทั้งโซนพุ่นครับ
้ ค่ะ
ทั้งโซน
โอ้อันนี้แหนแดงบ่ค่ะพ่อนี่
ครับแหน่แหน่แดงเอา
โอ้ย
ให้ ปลา พวกปลากินพืชนะครับ
ค่ะ
ตอบโจทย์ดีอยู่ได้แบบว่า เอาโยนลงสาสิประมาณ สี่หาคู่คู่ข้าวเดียวกินเบิดครับปลาพวกพวกปลานิ่นพวกปลานั้นแป๊บเดียวบ่ลงแทบว่าสิบ่ได้เกี่ยวหัวอาหารเลยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเบิด
โอ
ก็สิ้ให้แน่เป็นเป็นสองสามมื้อจังให้หัวอาหารทีนึงเพราะให้มันมี
ค่ะ
ไอ้
เอาเอาพ่อคะไออันนี้ก็คือเอาไม้ไผ่มาอันนี้ไว้เป็นช่องนี้เพื่อหยังค่ะพ่อ
เพื่อว่าไอ้ปลามันอยู่นี่มันมันก็มีอยู่นะครับพวกปลานิ่นเพื่อว่าให้ปล่อยให้อากาศมันหายใจนะครับ
อ๋อ โอ
ให้เพิ่นมาพ่นหายใจ
้ พ่อได้ขึ้นมา
ครับ
หายใจมีออกซิเจนเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ มีออกซิเจนในปลา
โอ้ย โอ้แบบนี้ก็เป็นตะเมิงเนาะค่ะพ่อเนาะแบบเวลาเขาให้อาหารเราให้แบบในช่องนี้เนาะค่ะ
ครับ อาหารก็เป็นตะเบิงครับ มันจะมันจะหายใจยากลำบากนะผมก็ผมก็เลยคิดว่าเอาไม้ไผ่มาตีแล้วกันมันหาหามัน หายใจง่ายนะครับ ในความคิด
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เบิ่ง น้ำเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
<laughs> เบิ่งน้ำ
เอาพ่อคะตอนไอ จะเอาพื้นที่หมองนี้มาเฮ็ด แบบนี้นะคะครอบครัวเห็นนำอยู่บ่คะพ่อ
ครับ ที่แรกเพิ่นเพิ่นก็บ่บ่บ่ก็สิก็สิบ่เห็นดีนำดอก คือว่า เพิ่นว่ามันเปลืองพื้นที่มันมัน มันสิเสียดายให้หน้าเพิ่นว่านะครับแต่ก่อน
อ๋อ
ก็เอ้าเสียดายก็เสียดายผมก็เลยว่าผมแต่ผมก็สิเฮ็ดผมใจมากผมมักทางนี้นะครับก็เลยตัดสินใจเฮ็ด
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นมันก็ มันได้ปีละเทื่อเนาะเฮ็ดนาเนาะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมผมมีความตั้งใจผมว่า สิเฮ็ดจังไดสิได้มื้อละสามร้อยนะครับในในในความคิดอ้าวเพิ่นมาพอดี
ค่ะ ได้แล้วบ่คะพ่อทุกมื้อนี้
ก็เป็นบางมื้อครับก็ได้เป็นบางมื้อ ถ้าได้มื้อละสามร้อยมันมันจะชีวิตครอบครัวมันจะมันจะอยู่ดีมันจะกินดีนะครับคือคล้ายๆว่าเราไปทำงานรับจ้างสิครับมื้อละสามร้อยสินะตอนนี้เราได้คู่มือคู่มือมันก็ร่วมร่วมร่วมกันสินะมันก็
อืม
เป็นสิ่งที่ดีในครอบครัวนะครับ ความคิดอันนั้นก็เป็น บ่อกบหน่อย
โอ้นี่บ่ค่ะบ่กบน้อย
ครับ
พ่อคะพ่อพันธุ์เองเลยอยู่บ่คะนี่
อันนี้พ่อพันธุ์เองครับ
โอ้
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มมันก็ขายไปแน่ละครับเพิ่นเพิ่น ผมปันให้พี่น้องเพิ่นไปไปเลี้ยงนำนะ
ค่ะ
แต่ว่าเหลือไว้แต่เฉพาะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
ค่ะโอ้พี่น้องพ่อเพิ่นเฮ็ดดีแฮงเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาพ่อพ่อคะเจอปัญหาหยังแหน่ค่ะในการเฮ็ดเกษตร
ก็ปัญหาก็ ก็สิมีแน่อยู่ดอกครับบางเทื่อเรื่องกบสิกบมันก็กินกันนะครับ กบนี่มันสิกินกันแล้วเฮ็ดก็คิดว่าเฮ็ดจังได๋เฮาเฮาจังสิบ่ให้มันกินกันนะ
อืม
ก็ ก็เบิ่งเบานิ้วแน่เบิ่งคลิปเบานิ้วว่าเพิ่นต้องเอาเอาแหนลงเอาผักตบลงให้มันหญ้าสิ ได้หลายเติบนะบ่บ่ให้มันกินกันนะถ้าเฮาปล่อยโล่งสิมันมันกินกันเร็วนะ
ค่ะพ่อ
ความความ ความคิดนะมันก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ
อืม ค่ะ
มันก็เศร้ากินกัน
โอ้
แต่ส่วนน้อย
เฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่มีความรู้ทางด้านการเกษตรบ่คะพ่อหรือว่า
บ่บ่บ่มีครับบ่มีแต่ก่อนแต่ก่อนผมขับรถอยู่ระยองของ บริษัท เอส ซี จี นั่นแหละ ขับรถส่งเม็ดพลาสติกแถวระยองแถวไอ้
อืม
บาดพุดส่งพวงเทพแหล้วครับเขากรุงเทพประจำเลย
เฮ็ดอยู่กรุงเฮ็ดงานขับรถอยู่กรุงเทพ
ครับขับรถสิบล้อ
ไปอยู่กรุงเทพจักปีค่ะพ่อ
อยู่ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
ครับ ก็กลับมาอยู่หลายแล้ว <laughs> กลับมาตาบดีนํครับ
โอ้ เอาอีหยังแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นให้มีความคิดว่าจะกลับมาอยู่บ้านค่ะพ่อ
จุดเริ่มต้นก็คือคือความ ความเหนื่อยล้าในการเฮ็ดงาน ในการเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเขา ก็เลยคิดว่าอายุมันหลายแล้วโอ้
อืม
เฮาสิ เซาเป็นลูกจ้างคนก็น่ามันเป็นลูกจ้างเจ้าของก็น่าว่าคิดในคิดในใจนะก็เทิงมาการเกษตรนำนะครับ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจ ก็เทิงตาบ่ดีนำขับรถตาเป็นตา
อืม
ต่อเนื้อนะครับไปผ่าตัดมามันก็ขับรถบ่ได้
โอ้เว้าง่ายๆลาภอันประเสริฐนี่คือสุขภาพมาก่อนเนาะค่ะพ่อ
สินะครับ อ่าสุขภาพมาก่อน อันนี้
บัดนี้กลับมาอยู่บ้านแรกๆปรับตัวได้บ่ค่ะพ่อ
ก็ ก็ปรับปรับได้ครับปรับได้ก็
ปรับได้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
บางคนบ่ชินเด้อค่ะ ไปอยู่บ้านไกลๆอยู่ในหมอกในเมืองจั่งซี้ให้กลับมาอยู่บ้านนอกเราอยู่อยู่ยากจั่งซี้นะคะพ่อ
อ๋อกะกะกะที่แรกที่แรกกะมาอยู่แรกกะ กะปรับพันอะไรปานใดเนาะครับอยู่ประมาณเดือนสองเดือนก็คิดฮอดทั้งเฮ็ดงานพุ่นละ
อืม
<laughs> กลับมาอยู่เฮาก็เฮาก็ปรับสภาพ ก็ถือว่าเฮามาอยู่บ้านอยู่ถิ่นกำเนิดเฮาจังซี่นะครับ
ค่ะ
มันก็เลยก็มันก็เลยอยู่ได้จังซี่นะครับ
อืม พ่อคะบัดนี้แม่บ้านเพิ่นเป็นจั่งใดค่ะ ทุกมื้อนี้เพิ่นเห็นเราเฮ็ดได้จั่งซี้นะค่ะ
เพิ่นเป็นคนสิบ่ค่อยปากดอกแต่ว่าก็ยิ้มในใจนะ <laughs> เพิ่นยิ้มในใจเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ค่อยปากเพิ่นก็ยิ้มในใจก็ไอ้ก็สิดียินดีนำนี่ดอกเห็นไอ้บ่าวนี่มาถ่าย
<laughs> อืม
จังซั่นจังซี่เห็นเขาเห็นจังซี่มันงามมัน มันเฮ็ดมันขึ้นมันก็
ค่ะ
เป็นตาเบิ่งมีตาส้มจังซี่นะ
ค่ะพ่อมามุมนี้นะคะงามงามค่ะพ่อ
ตัวนี้
แนะนำเพิ่นแหน่ค่ะว่า
พุด
โซนทางนี้แบ่งเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้นะคะพ่อ
เบิดละ เบิดละตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นปลานิ่นครับ ปลานิ่น ปลานิ่นตัวนั้นเป็นปลาปาก ความคิดผมว่าสิเอาปลานิ่นมา ให้มันออกลูกอีนี่นะครับ ออกลูกนี่จังสิเอาไปบ่ออนุบาลนะเพราะว่ามัน
อืม
ปลาคอมันหลายครับ เพราะมันออกลูกน้ำน้ำสายแล้วปลาคอกินเบิดลูกมันนั้นบ่ได้พันธุ์มันครับ
โอ
ก็เลย้ก็เลยสิแบ่งแบ่งแบ่งล็อกไว้ให้มันให้มันไข่สินี่ออกลูกสินี่นะ
เว้าง่ายๆฟังเบิ่งพ่อบ่ได้เลี้ยงไว้กินอย่างเดียวพ่อเอาไว้เอาพันธุ์มานำ
ครับ เป็นเป็นเป็นปลาเป็นปลาเป็นปลาดิ้นมันหรอกเป็นปลาธรรมชาติมันมันมันออกลูก ดูแห้งครับปลานิ่นนี่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าเฮาเพาะพันธุ์เองเฮ็ดเองมันเฮาบ่ต้องไปซื้อเขานะครับความคิดในใจนะตัวละบาทสองบาทบ่ต้องไปซื้อเขานะ
อื ม ค่ะ
ก็สิมันออกลูกปุ๊บก็สิไปซื้อพวกฮอร์โมนมาเฮ็ดมันมันเองก็ได้สินะ
โอ
ฮอร์โมนที่เขาฉีดนะ
้ สุดยอดแรง
ตอนนั้นสิเป็นพวกปลาปากปลาปลาปากปลาตะเพียนครับ
ระยะเวลาสองปีก็คือหาความรู้จากในใน YouTube ในหยังจั่งซี้เอาบ่ค่ะพ่อ
ครับครับ ครับในใน YouTube ก็เบิ่งบ่าวนิวแหน่เบิ่งน้องมอดแหน่จังซี่ล่ะเบิ่งไปเรื่อย
โอ้ สุดยอดแรง
เมียจนด่าว่าเอ้าเบิ่งแต่การเกษตรการเกษตร <laughs> สินะสินะคนมากเนาะ
เออ เอาพ่อคะพ่อในความคิดพ่อพ่อคิดว่าเฮ็ดเกษตรกะเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวกับ ผสมผสานนี่มันแตกต่างกันจั่งใดดีจั่งใดบ่ดีจั่งใดคะพ่อ
ในความคิดผม ผมมักผสมผสานครับ มักผสมผสานคือคือเฮาอยากกิน อยากกินมะพร้าวบางทีสมมุติอยากกินมะพร้าวอยากกินอิหยังอยากกินกบกินเขียดอยากกินอิหยังเฮาเฮาก็ได้กินทุกอย่างสินะครับ
ค่ะ
กินทุกอย่างคือ คือบักนาวคือหยังนี่คือว่าเฮาบ่ต้องไปตลาดยากครับ
ค่ะ
บ่ต้องไปตลาดยาก คือว่าเฮา เฮามีหมดทุกอย่างแล้วเฮาต้องเฮาเฮาบ่ต้องไปซื้อเขา เฮาเฮาบ่ต้องจำเป็นที่ใส่เงินในในจุดนั้นให้ให้
อืม
ให้มันนั่นอันนี้ครับ คือว่าเฮามีอยู่นี่คือว่าเฮามีปลามีกบมีจังซี่นะครับมันก็มันก็ได้กินน้ำได้กิน
ว่าง่ายๆเฮ็ดเชิงเดียวถ้าเฮ็ดบักพริกอย่างเดียวก็ได้กินแต่บักพริก
แม่นครับแม่นแม่น
แต่ถ้าปลูกผสมผสานมีทั้งบักฮุงบักนาว
เฮาได้กินทุกอย่างเด้ครับ
อืม เอาสุดยอดแฮง
เฮาได้กินทุกอย่าง
เอาตั้งแต่เฮ็ดผสมผสานมานี่ไอ้มันลดค่าใช้จ่ายในการซื้อได้หลายบ่คะพ่อ
โอ้หลายครับหลายครับ คือคือมาปีแรกก็รถตลาดแล่นผ่านต้องควักต้องควักมือเด้
ค่ะ
ควักมือให้รถต้องซื้อซื้อกับข้าวซื้อหมูซื้อปลา ซื้อปลานิ่นซื้ออันนี้ แต่มาแรกๆครับมัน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 ต้องซื้อครับมันต้องซื้อ
ค่ะพ่อ ค่ะ อืม
แต่ว่าคุมื้อนี่รถตลาดแล่นกายซื้อครับบ่บ่บ่ได้ซื้อ <laughs> เฮามีปลามีมีทุกสิ่งทุกอย่างครับมันก็โอเคครับ
ค่ะ
มันก็มันก็ได้กินเนาะครับเนาะ
ย่างมาเลยค่ะพ่อ ค่ะ
อันนี้เป็นมะพร้าวปลูกปีกายนะครับ
อืม
เป็นมะพร้าวเป็นไอ้ เขา เขานี่ก็ ก็ผมก็ใส่ใส่ประเภทเนื้อแดง ลงมันก็เป็นปุ๋ย ข้างล่างเป็นเนื้อแดง
ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เฮาถ่ายทำท่ามกลางสายฝนเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเขาคุณพ่องามแฮงเนาะค่ะเนาะ
ครับ ตอบโจทย์ดีอยู่เขาก็ดีครับ
โอ้สุดยอดแฮงสูงแฮงสูงกว่าหนูพุ่นเด้อค่ะพ่อนี่
อะไรกระแทกมันสูง
โอ้ยสูงแฮงสูงแฮงค่ะ
แต่ว่าลงไปมันก็สิประมาณ พอดี ถ่วมหัวนั่นแหละ
ค่ะ เอาพ่อคะเคยคิดบ่ค่ะว่าเฮ็ดเกษตรผสมผสานแล้วต้องต้องได้ขายจังได๋ก็ต้องได้ขายคิดว่าจั่งซั้นนะคะพ่อ
เอ่อ ที่แรกผมผม ผมจะบ่บ่บ่คิดใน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 จุดขายคือ คือคือว่าผมเฮ็ดเนี่ยเพื่อเพื่อผมผมมักการเกษตร ก็คือว่าเหลือเหลือเหลือกินจังสิขายอ่ะนะ
ค่ะ
ถ้ามัน ถ้ามันไอ้เหลือเหลือกินจังขายปันพี่ปันน้องเหลือกับปันพี่ปันน้องกินสินะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในในในความคิดผมจะก็คิดอยู่ดอกแต่ว่าคือตั้งเป้าไว้คือ เฮ็ดจังได๋สิได้มื้อละสามร้อยมื้อสามร้อยคือ คือคืออยู่ได้นะความความคิดผมนะ
อืม
<laughs> คืออยู่ได้คือ
ค่ะ
มันมันจะมีรายได้ในครอบครัวมาแต่ละมื้อละมื้อมันก็สิเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ใช้จ่ายเงินสามร้อยแต่ละมื้อมันมารวมกันแต่แต่ละมื้อมันก็สิหลายเองมันครับก็ก็คือก็คือ
ค่ะ
เฮ็ดจังได๋สิได้มื้อสามร้อยสิตั้งเป้าไว้นะ
อื
ที่แรกนะครับ
มค่ะเอาพ่อคะคิดว่า ได้ดังใจจักเปอร์เซ็นต์ล่ะค่ะพ่อที่เฮ็ดมา
ก็ได้ตั้งใจบ่ก็ ก็เครื่องนึงล่ะครับคือมาเครื่องนึงแล้วครับ
ครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้นี่ขนาดครึ่งหนึ่งคุณพ่อยังเฮ็ดได้ดีขนาดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แบบว่าได้เต็มร้อยเลยสิขนาดใดค่ะพ่อ
ก็ เดี๋ยวเขาแล้วผมก็ว่าสิลงบักสีดาอยู่แต่ไกลอยู่ไปส้นนั่นนะสิเอารถมา
อื มค่ะ
บักสีดาเพิ่น
เอาปลูกปลูกไว้หลายๆจังซี่บัดนี้เวลาเฮาขายเฮาสิขายจั่งใดคะพ่อ
ก็สีดานี่คือ คือเบิ่ง YouTube คือกันเบิ่ง YouTube ผู้ใหญ่ยังอยู่ไอ้อาจารย์ยังอยู่บ้านรูปเล่าบ้านน่ะที่เพิ่นปลูกสีดา
อืมอาจารย์อาจารย์ตุ๊บ่คะ
เออนั่นแหละคนอ้วนคนเว้าไทยแน่จักหน่อยนะครับเพิ่นว่าปลูกบ่โลดผักสีดาผักสีดานี่เป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันบ่ ตลาดต้องการอยู่แล้วเพราะว่าเล็กน้อยต้องกินผักสีดาไผก็ผู้ใหญ่กินผักสีดานะครับ
อื
มันมัน
ม
คือว่าราคาบ่ตกราคามันมันคืออย่างนั้นผมก็บอกบ่ถูก
ว่าง่ายๆไว้ได้ก็กินได้
ครับครับครับ
อืมค่ะ
เอาขายให้ ไปขายลำบ้านนี่ช่วงช่วงช่วงมันเป็นน่ะ บ่พอบ่พอขายครับบ่พอขาย
บ่พอขายเลย
ครับผักสีดาเอาไปยามใดเบิดผักสีดา
โอ้เอาพ่อคะให้ถามเรื่องการตลาดพ่อแหน่ทุกมื้อนี่พ่อขายจั่งใดคะไปขายไส
ทุกมื้อผมผมก็ไปขายนำตลาด ตลาดวันอาทิตย์บ้าน บ้านม่วงงามเนี่ยครับแล้วก็ไปขายนำหมู่บ้านจังซี่นะครับ
อืม
ขายนำหมู่บ้าน
ค่ะ โอ้บัดนี้พวกปลาพวกหยังจั่งซี้เขารู้ว่าเรามีเขาเขามาซื้อนี่เลยบ่คะหรือจั่งใด
มาครับมามามาคือเพิ่นเพิ่นอยากกินปลาช่วงปีกายเพิ่นอยากกินปลาปลานิ่นปลาน่ะเขาก็มาซื้อฮอดหม้องเลยครับ
อื
บ่ต้องไปแล่นหาขายเขาเขาฮู้แล้วเขาเขามาเองครับมาซื้อเอง
ม รู้แล้วมาซื้อเอง
ครับผม
โอ้พ่อใช้เวลาโดนบ่ค่ะคนเขาค่อยรู้ว่าเรามีจั่งซี้นะค่ะพ่อ
ก็ ใช้เวลาที่ ก็หลายเดือนอยู่ดอกครับก็ว่าคนสิฮู้แน่เนาะบ้านบ้าน บ้านเฮาบ้านบ้านโคกพัฒนานี่ก็ คือว่า ฮู้ว่ามีแล้วเขาเขาก็ปากปากเขาเจ้าเขาเจ้าก็ อันนี้นะครับเขาก็บอกต่อๆกันว่ามีกบมีปลาเด้อหน้าพะเนี่ยนี่ก็สั่งสีหน้าครับ
อืม
เขาก็มาซื้อจังซี่นะครับ
ว่าง่ายๆก็ตลาดก็คือบอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆโอ้สุดยอดแฮง
ครับครับครับ
อุ้ยพ่อคะหนูสังเกตอยู่นี่เด้อค่ะผักตบนี่งามแฮงค่ะพ่อ
ผักตบ
งามอีหลีอีหลอนี่เออ
ผักตบผมก็เสียมาใส่ต้นมะพร้าว
อืมเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยครับ
พู้นน่ะพ่อเพิ่นเลี้ยงปุ๋ยเด้อค่ะพี่น้อง
คือคือส่วนนี้ผมผมเอามาใส่ผมเอามาใส่ต้นมะพร้าวนี่มันมันจะเป็นปุ๋ยแบบธรรมชาติเลยครับต้นมะพร้าว
ค่ะ
มันจะเป็นปุ๋ยมันจะเปื่อยมันจะเปื่อยลงลงดินมันมันมันจะ
อื ม
แบบธรรมชาติเลยมันแท้ๆบ่ใส่ปุ๋ยใส่ขี้งัวขี้ควายเลยครับ
ค่ะเอาพ่อคะหนูได้ยินคนปลูกไอ้ต้นบักพร้าวหลายคนแล้วค่ะว่ามันเจอปัญหาหลายแรงพ่อเจอยังคะ
เออยังบ่ทันได้เจอครับยังบ่ทันได้เจอแบบมะพร้าว
ยังบ่ทันได้เจอเนาะค่ะเนาะ
ครับครับบ่ทันได้เจอ
โอ้โซนทางนี้เพิ่นก็จะปลูกบักบักพริกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บักพริกบักสีดา
กำลังกำลังแซมมักสีดาใหม่ครับ
โอ้สุดยอดแฮง
ก็ทั้งทั้งผลก็ผู้ยางผลบ่ <laughs> ส่วนนี้
บ่บ่เป็นหยังค่ะ
ครับเอาไกลๆนี่เนาะครับเนาะ
อ๋ออ่ะอ่าอธิบายหน่อยค่ะโซนทางนี้มีหยังแหน่
ตรงนี้ก็สิปลูกปลูกไอ้ พวกต้นไม้ป่าแน่เป็นประเภทยางยางนาเสริมเสริมน้ำครับ
อืม
ก็สิมีแซมไอ้หวาย
ค่ะ
แซมหวาย ก็มาซับร่องกลางต้นพร้าวเป็นมักสีดานะครับเป็นมักสีดามัก
ค่ะ ปลูกบักสีดาหยังพ่อนี่
สีดา เอาสีดาเขาเรียกสีดาอะไรสีดาจิ้มจุ่มอะไร
กิมจูบ่ค่ะ
จิ้มจูจิ้มจูแหละครับ
อ๋อ โอ้บรรยากาศทางนี้เด้อค่ะคุณค่ะพี่น้องบ่าวนิวเพิ่นนั่ง
<laughs>
นั่งเอาบรรยากาศเนาะค่ะพ่อเนาะ สุดยอดแฮง
ก็ น้ำคันแท้ผมก็เสียลงลงลงหวายนะครับคันแท้หน้า
อืมค่ะ
คันแท้
โอ้บ่ได้ปล่อยพื้นที่ให้ให้ให้ว่างเลยเนาะค่ะนี่
บัวครับจะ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 ปลูกเบิดนะครับ
ค่ะ โอ้แสดงว่าพ่อเพิ่นมักกินหวายเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> พ่อบุญมีคะอยากให้พ่อฝากอิหยังถึงพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะในการทำเกษตรจังซี่นะคะพ่อ
อ๋อครับ ก็สุดท้ายก็ ผู้ใดสิเฮ็ดการเกษตรอย่าคิดว่ามันมันสิสายเลยครับ คำว่าการเกษตรนี่บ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 ่มีสายครับ แม้นผมอายุเดี๋ยวนี้ผมอายุห้าสิบผมก็ยังมีใจเฮ็ดการเกษตรอยู่ อยากแนะนำผู้ใดจะจะเฮ็ดการเกษตรก็บ่สายครับเฮาเฮ็ด เฮ็ดหยังเฮาก็ได้กินอันนั้นล่ะ เฮ็ดเลี้ยงปลาเฮาก็ได้กินปลาเลี้ยงกบเฮาก็ได้กินกบ นะครับ ก็ผู้ใด อยากเฮ็ดการเกษตรก็ให้ ฝากมาเฮ็ด <laughs> บ่มีหยังหลายครับครับครับ
อายุหลายกว่านี้แฮ่งสิบ่มีแฮงเฮ็ดเด้เนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับแม่นแม่นครับแม่นเฮาตั้งเป้าว่าเฮาสิเฮ็ดตามแฮงของเฮานะครับเฮ็ดตามแฮงเฮาเฮาเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหน่อยไปหาหลาย อย่าสิไปกู้เงินมาเฮ็ด อย่าสิไปลงทุนเอายืมหนี้ยืมสินเข้ามาเฮ็ด เฮามานับตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปแล้วก็ไต่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆครับ นั่นคือว่าการเกษตรที่แท้จริงครับ อย่าไปยืมเงินคนมาเฮ็ดมันสิเป็นหนี้เป็นสิน เฮาเอาผลกำไรเฮาที่เฮาเฮ็ดได้ขายปูขายปลาต่อต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ ความความคิดของผมนะครับ มันเป็นแบบนั้นครับ
ค่ะ เฮ็ดแล้วต้องบ่เป็นหนี้เป็นสินเนาะค่ะพ่อเนาะมันค่อยสิมีความสุข
ครับครับครับ แม่นครับแม่น
ถ้าเฮ็ดแล้วเป็นหนี้เป็นสินนอนปวดหัวจักสิหาเงินไส
<laughs> ปวดหัวครับแม่นครับ
โอ้สุดยอดแฮงเอาพ่อคะถ้ามีคนเพิ่นสนใจอยากเข้ามาชมสวนอยากเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดทัศนคติจังซี่สามารถติดต่อได้ทางใดแหน่ค่ะพ่อ
อืม ก็เดี๋ยวนี้ก็มีทั้ง โทรศัพท์แหละครับ Facebook ก็ ไอ้ก็ลงเป็นสื่อบุญมีขายแพงนะเป็นภาษาไทยธรรมดานี่แหละ Facebook เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับผม
ค่ะโอ้สุดยอดแฮงค่ะคุณพ่อคะมื้อนี้ฝนตกแล้วค่ะพี่น้องจริงๆอยากเอาความคิดของคุณพ่อทัศนคติของคุณพ่อนะคะมาฝากพี่น้องยาวๆอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าฝนลงเม็ดแล้วเนาะค่ะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจังไดก็มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อค่ะที่พาชมสวนเนาะค่ะเนาะค่ะคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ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  สวัสดีครับ
เอาพี่น้องคะมื้อนี้ฝนลงเม็ดค่ะฝนลงเม็ดลงเม็ดแล้วเลยยาวๆบ่ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่คอยติดตามรายการคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ